สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเย็นค่ะ ทุกๆท่านค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สาสานะคะ จากเพจสาสาสอนรวยด้วยออนไลน์นะคะ สำหรับใครเข้ามาเจอสาที่เพจนี้นะคะ บอกเลยว่าคุณจะได้นะคะ เทคนิคในการออกมาสร้างตัวตนบนโลกออนไลน์นะคะ คุณจะได้เทคนิคออนไลน์ และคุณยังได้แนวคิดวิธีคิดแรงบันดาลใจดีๆด้วยนะคะ สำหรับเพจนี้นะคะ อ่า นะคะ สำหรับหัวข้อในวันนี้ค่ะทุกคนคะ หัวข้อในวันนี้ค่ะพีคมากพีคจริงๆค่ะ นั่นก็คือ สาม เทคนิคการไลฟ์สดที่ไม่มีใครเคยบอกคุณแน่นอน อันนี้คือการันตีค่ะ ไม่มีผู้ และมันเป็นเทคนิคที่ผู้เชี่ยวชาญด้านการไลฟ์สด หรือโค้ชครูมืออาชีพเขาใช้กัน อ่า บอกเลยนะว่าวันนี้เป็นเคล็ดลับอ่ะ แล้วบอกเลยว่าคุณ มันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยบอกคุณและคุณไม่รู้แน่นอน เออ นะคะ และคุณไม่รู้แน่นอน สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ กับทุกๆช่องทางนะคะ สวัสดีค่ะ ใครนะคะ เข้ามาแล้วนะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ สาฝากกดแชร์ออกไปนะคะ ฝากกดแชร์ออกไปเพื่อแบ่งปันความรู้นี้นะคะ ให้กับ ผู้อื่นนะคะ เพราะเราเป็นคนที่มั่งคั่งเหลือเฟือแล้วนะคะ คนที่มั่งคั่งเหลือเฟือแล้วจะกดแชร์ออกไปนะคะ กดแชร์ออกไปนะคะ อ่า นะคะ บอกเลยนะคะว่าวันนี้แบบว่าคีย์แพงเหมือนเดิมนะคะ เป็นเทคนิคเป็นข้อมูลนะคะ ที่อยากสะ สิ่งที่สานะคะนำมาสอนให้พี่ๆในหน้าเพจวันนี้ โอเคป่ะคะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ สามารถพิมพ์ทักทายสวัสดีนะคะ แล้วก็สแลชตามด้วยชื่อเล่นมาได้เลยนะคะ นะคะ สามารถที่จะพิมพ์ทักทายกันนะคะ แล้วก็สแลชด้วยชื่อเล่นนะคะ สแลชด้วยชื่อเล่นเนาะ เราจะได้รู้จักกันนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ สำหรับข้อแรกนะ ต้องบอกก่อน เอ๊ะ วันนี้ทำไมแบบว่าสามาก่อนเวลาเนาะ ปกติคือเรามีนัดกันทุกๆวันอังคารกับวันอาทิตย์ใช่ไหมคะ เวลา สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาที แต่ว่าวันนี้ก็คือเราจะมาประมาณ หกโมงกว่าๆหรือ สิบแปดนาฬิกา เอ่อ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที เพราะว่า นะคะ พอดีว่าประมาณทุ่มหนึ่งนะคะ ประมาณทุ่มหนึ่งสามีธุระเนาะ สาก็เลยแบบว่าอาจจะมาก่อนเวลาเล็กน้อยนะคะ อาจจะมาก่อนเวลาเล็กน้อยนะคะ ก็คือ อ่า ต้องสำหรับใครที่ยังแบบทำงานอยู่แล้วเข้าสดไม่ทันก็ไม่เป็นไรนะคะ คุณสามารถมาดูย้อนได้เนาะเออเข้ามาดูมาฟังมาดูย้อนได้นะคะ ก็ยังไงก็คือสวัสดีทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาดูสดในตอนนี้นะคะ และก็สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามาดูย้อนด้วยนะคะ เพราะว่าบางคนเนาะบางคนยังติดงานอยู่นะคะ ยังไม่สามารถที่จะเข้ามาดูได้ในตอนนี้เนาะโอเคค่ะ หรือบางคนเราไม่ได้แจ้งล่วงหน้านะคะ บางคนก็อาจจะยังไม่รู้เนาะอ่างั้นเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่าค่ะอ่านะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนค่ะ ข้อแรกนะคะ ข้อแรกนะคะ เทคนิคในการไลฟ์สดตามแบบฉบับของมือโปรไลฟ์ตามแบบฉบับของผู้เชี่ยวชาญไลฟ์ค่ะคุณ นะคะ ถ้าเราอยากเป็นผู้เชี่ยวชาญในการไลฟ์สดในการออกกล้องนะคะ ในการออกกล้องในการไลฟ์สดนะคะ เราต้องทำแบบนี้นะ เราต้องทำแบบนี้ ข้อแรกคุณรู้ไหมข้อแรกนะคะ ก่อนเริ่มไลฟ์สดเนี่ย อันนี้คือสัจะมาแนะนำเทคนิค คือเทคนิคแพงมาก ให้ boost พลังงาน boost พลังงานค่ะทุกคน boost พลังงานค่ะ ไม่มีใครเคยบอกใช่ไหมคะ เอ๊ะ บางคน บางคนคือบางคน เออไม่เข้าใจคำว่า boost พลังงานเป็นยังไงอะค่ะ คือหลายๆคนนะ หลายๆคนนะ คุณรู้ไหมว่าเทคนิคเนี้ยเป็นเทคนิคของโค้ชครูระดับแบบบรมอาจารย์ระดับแบบมืออาชีพที่เขาใช้กัน ก่อนที่เขาจะออกมาไลฟ์สดนะคะ เขาจะนะคะ มีการ boost พลังงานตัวเอง ทำให้ตัวเองค่ะ ดูแบบว่ากระปรี้กระเปร่า ทำให้ตัวเองมีพลังงานสูง ทำไมอะคะ ทำไมต้องแบบว่า boost พลังงานก่อนที่จะออกมาพูดกับพี่ๆ เออ ทำไมต้อง boost พลังงานก่อนที่จะเปิดไลฟ์สด หรือบางคน หรือบางคนอาจจะออกมา boost พลังงานในขณะที่เปิดไลฟ์ก็มี คุณรู้ไหม คุณรู้ไหม อ่า แม่ค้าออนไลน์บางคน เวลาที่คุณเลื่อนฟีดข่าว คุณอาจจะเคยเจอถูกปะ บางทีอ่ะคุณเลื่อนฟีดข่าวแล้วคุณไม่อยากที่จะเข้าไปดูในไลฟ์สดเขา เพราะอะไรคะ เพราะเขาพลังงานต่ำ ถูกไหมคะ เพราะเขาพลังงานต่ำ อ่า ได้ยินไหมเอ่ย ได้ยินเนาะ ได้ยินนะคะ อ่ะ เพราะเขาพลังงานต่ำ บางทีเนี่ยคุณ คุณเคยเห็นไหม แม่ค้า อ่ะ สายยกตัวอย่างบางทีแบบว่าเราเลื่อนฟีดข่าวไปเรื่อยๆ เวลาที่เขาไลฟ์สดเนี่ย เราจะเห็นใช่ไหม เราจะเห็นใช่ไหม แล้วบางคนที่แบบว่ามีน้ำเสียงแบบพูดเอื่อยๆเฉยๆ ไม่หนักแน่น เวลาขายของก็แบบไม่กระปี้กระเป๋า หน้าเครียดซีเรียสแบบคิ้วผูกโบ นะคะ เป็นเพราะว่าเขาอะมีพลังงานต่ำ เผลอๆนะ ต่ำอย่างเดียวยังไม่พอค่ะ ยังมีพลังงานลบในตัวเยอะมาก จนมันคือคนดูหรือลูกค้าที่เขาเข้ามาเห็นน่ะ หรือผ่านเข้าไปดูในไลฟ์สดเนี่ย เขาสัมผัสได้ถึงพลังงานของคุณ หรือของตัวแม่ค้าออนไลน์หรือโค้ชหรือครูหรือคนที่ออกมาพูด นะคะ วันนี้บอกเลยถ้าคุณนะถ้าคุณอยากเป็น ผู้อ่าถ้าคุณแบบอยากไลฟ์แบบมืออาชีพคุณต้องมีพลังงานสูงโดยเฉพาะแม่ค้าออนไลน์อ่ะ โดยเฉพาะแม่ค้าออนไลน์คนที่ออกมาสร้างตัวตนถูกปะ นะคะแม่ค้าออนไลน์นะคะทำไมทำไมต้องมีพลังงานสูงด้วยคะเราพูดปกติธรรมดาก็พูดได้ค่ะแต่ว่าการพูดปกติธรรมดาคือมันจะต้องเป็นน้ำเสียงที่ อ่ามันไม่เอื่อยเฉื่อยจนเกินไปอะใส่ยกตัวอย่างเช่นถ้าวันนี้คุณจะแบบ ขายอะไรอะขายเสื้อผ้าเนาะขายเสื้อผ้าแต่คุณไม่ไม่มีพลังงานในการขายหรือแม้แต่ขายอาหารเสริมแล้วคุณก็แบบว่าเหมือนทำหน้าเหนื่อยมากเบื่อก็ไม่มีใครอยากซื้ออาหารเสริมจากคุณเพราะเขากินแล้วเขากลัวตายไงคะโอเคปะ นะคะเพราะฉะนั้นนะคะถ้าวันนี้คุณยิ่ง คุณคุณจะขายสินค้าหรือบริการบางสิ่งบางอย่างให้กับลูกค้าคุณให้กลุ่มเป้าหมายคุณหรือพูดให้คนนะคะให้คนที่เป็นมนุษย์เนี่ยเข้ามาดูไลฟ์สดของคุณนะคะคุณจำเป็นที่จะต้องมีพลังงานสูง นะคะใคร ใครก็อยากมาฟังคนที่มีพลังงานสูงพูด นะคะ ใคร เวลาเขาเลื่อนฟีดข่าวมานะคะเขาก็จะสะดุดแล้วเขาก็จะแบบเข้ามาดูโอเคปะเขาก็จะเข้ามาดู นะคะซึ่ง ยิ่งการที่ขายของยังยังพูดไม่จบเนาะโอเคปะขอย้อนนิดนึงคือยิ่งการที่ขายของเนี่ยถ้าเราเป็นแม่ค้าเราต้องมีพลังงานสูงกว่าลูกค้าเพื่อดึงดูดลูกค้าเข้ามาซื้อสินค้าหรือบริการกับเรา นะคะการที่เรามีพลังงานต่ำนะคะมันจะทำให้คุณนะไม่สามารถที่จะขายของได้เลยจำไว้ที่สาเคยบอกกับทุกๆไลฟ์ว่า เรานะคะเรา มนุษย์เป็นพลังงานที่สูงที่สุดเงินก็คือพลังงานค่ะเพราะฉะนั้นนะถ้าคุณแบบว่า ถ้าคุณมีพลังงานสูงคุณก็สามารถดึงดูดยอดขายได้ดึงดูดเงินได้ดึงดูดลูกค้าเข้ามาหาคุณได้เพราะคุณสามารถที่จะ control ทุกสิ่งทุกอย่างได้ control ลูกค้า control เงินในกระเป๋าทุกอย่าง เพราะทุกอย่างมันเป็นพลังงานนะคะเนี่ยแหละค่ะจึงเป็นเหตุผลที่วันนี้ทำไมเวลาที่คุณออกมาทำงาน สาใช้คำถูกไหมเออสาใช้คำว่าทำเหมือนออกมาไลฟ์สดก็เป็นเป็นงานอย่างหนึ่งถูกไหมคะ ก่อนที่คุณจะออกมาทำงานหรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือจะออกมาพูดไลฟ์สด พูดในไลฟ์สดคุณจำเป็นต้องมีพลังงานสูงวิธีที่จะช่วยทำให้กระตุ้นทำให้เรามีพลังงานสูงนั่นก็คือการ boost พลังงานหรือ boost energy นะคะ ทำยังไงทำยังไงอยากรู้ไหมคะอยากรู้พิมพ์อยากรู้มาค่ะอยากรู้พิมพ์อยากรู้มาค่ะ อ่า นะคะใครอยากรู้ว่าวิธีการบูสต์พลังงานทำให้ตัวเองพลังงานสูงก่อนออกมาไลฟ์นะคะทำยังไงพิมพ์อยากรู้มาค่ะ นะคะ นั่นก็คือ โอเคค่ะอยากรู้อยากรู้อยากรู้นะคะโอเคค่ะนะคะ นั่นก็คือการที่วันนี้ ก่อนที่คุณนะคะจะออกมาไลฟ์สดนะออกมากดปุ่มไลฟ์สดเนี่ย คุณอาจจะเต้นเออใช้วิธีการเต้นเลยค่ะเปิดเพลงที่คุณชอบเลยเปิดเพลงที่คุณชอบเลยนะคะ เอาเพลงแบบมันๆแบบที่คุณชอบเพลงไหนก็ได้แล้วคุณเต้นนะคุณคุณเต้นก่อนออกมาเปิดไลฟ์นะคะเพลงหนึ่งก็จะยาวประมาณเท่าไหร่คะ สามถึงห้า นาทีสักเพลงหนึ่งก็ได้หรือว่าใครนะคะใครไม่เหนื่อยก็สองรอบก็ได้ค่ะอันนี้ก็คือแล้วแต่คุณเนาะรอบหรือสองรอบนะคะเพราะว่าหัวใจเราเนาะมันจะได้แบบว่าเหมือนมีความตื่นเต้นแล้วมันก็จะแบบสูบฉีดเลือดดีมันจะทำให้แบบมีพลังงานสูงในการออกออกกล้องนะคะหรือบางคนคุณเคยเห็นไหมบางคนใช้วิธีการคืออ่าไม่ไม่ ไม่เต้นไม่เต้นแล้วค่อยมากด เอออาจจะเต้นก่อนแล้วค่อยมากดกล้องแต่บางคนคือกดกล้องก่อนแล้วค่อยมาเต้นอันนั้นก็ได้นะคะเป็นการบูสต์พลังงานในไลฟ์นะคะแต่ว่าถ้า ถ้าคุณ บูสต์พลังงานในไลฟ์คุณก็ต้องแบบเลือกเพลงนิดนึงเนาะเออเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์นะคะเลือกเพลงนิดนึงเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์โอเคปะ นะคะก็เนี่ยแหละค่ะเป็นการบูสต์พลังงานและอีกอย่างหนึ่งนะคะที่สาจะบอกถ้าคุณ จะมาออกกล้องมาไลฟ์สดนะคะไม่ว่าจะเป็นโค้ชเป็นครูมาสร้างตัวตนมาเป็นแม่ค้าออนไลน์ขายอะไรบางสิ่งบางอย่างขายสินค้าหรือบริการที่คุณมีนะคะคุณนะคะควรที่จะทำเขาเรียกว่าอะไรเขาเรียกว่าทำอารมณ์ให้มันแบบว่าเป็น คือพลังงานสูงแล้วต้องอารมณ์บวกด้วยนะเออ เป็นอารมณ์บวกอารมณ์ดีอะไม่ใช่แบบว่าอารมณ์ขุ่นมัวแล้วเข้ามาไลฟ์อะ เพราะอะไรรู้ไหมคะเพราะว่า นะคะบางทีอ่ะบางทีแบบคุณทะเลาะกับสามีสมมติว่าสมมติเนาะถ้าใครมีสามีแล้วคุณแบบทะเลาะทะเลาะกับแฟนทะเลาะกับสามีก่อนที่จะเข้ามาในไลฟ์อะค่ะนะคะ อ่าบางทีเนี่ยมันก็จะมีอารมณ์ขุ่นมัวใช่ไหมคะ อ่าสัญญาณโอเคสัญญาณชัดแล้วเนาะเมื่อกี้สัญญาณติดติดขัดขัดนี่นะคะบางคนมีอารมณ์ขุ่นมัวนะคะก็เทคนิคเนี้ยเนี่ยจะช่วยได้เทคนิคนี้จะช่วยได้นะคะแล้วก็อย่ามาดราม่าเนาะอย่ามาดราม่าในไลฟ์สดของคุณนะโอเคปะ นะคะต้องมีพลังงานสูงแล้วก็ต้องเป็นพลังงานบวกด้วยนะคะคุณถึงจะสามารถที่จะดึงดูดสินค้าเอ่อสามารถที่จะดึงดูดลูกค้าเนาะไม่ใช่สินค้าดึงดูดลูกค้าแล้วก็ดึงดูดเงินเข้ากระเป๋าด้วยนะคะโอเคปะคุณเริ่ม get แล้วใช่ไหมคุณเริ่ม get แล้วใช่ปะ นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอ่อ เข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันได้นะคะ แล้วก็พิมพ์ slash ชื่อเล่นมาได้นะคะ slash ชื่อเล่นกันมาได้นะคะ เอ่อ เออ อ่านไม่ออก <laughs> อ่านไม่ออก พี่พิมพ์ภาษาไทยนะคะ เอ่อ พิมพ์ทักทายแล้วก็ slash ชื่อเล่นมาได้นะคะ โอเคค่ะ นะคะ ขออนุญาตต่อข้อสองเลยจ้ะ ขออนุญาตต่อข้อสองเลยค่ะ เพื่อที่จะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ข้อสองค่ะ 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 นั่นก็คือเมื่อกี้ เมื่อกี้ก่อนไลฟ์ใช่ไหมคะ เมื่อกี้ก่อนเปิดไลฟ์ ข้อสองคือระหว่างไลฟ์ค่ะ วันนี้คือสาบอกเลยว่าสาจะมาให้ทั้งก่อนไลฟ์ ระหว่างไลฟ์ แล้วก็ เอ่อ ก่อนไลฟ์ ระหว่างไลฟ์ แล้วก็ เปิด เอ่อ เนี่ยแหละค่ะ ให้ ให้ ให้เทคนิคก่อนไลฟ์ แล้วก็ระหว่างไลฟ์ ไม่มีปิดไลฟ์นะคะ โอเค นะคะ ก็คือข้อสอง อ่ะ ข้อสองต่อเลยนะคะ เวลาที่เราไลฟ์ เวลาที่เราไลฟ์เนี่ย ก่อนคือเขาเรียกว่าก่อนที่จะเข้าช่วงเนื้อหา บางคนเปิดไลฟ์มา อาจจะเปิดเพื่อ อาจจะเปิดเพลงถูกไหมคะ เปิดเพลงนะคะ เพื่อเป็นการ ไม่ใช่แบบว่าเขาเปิดให้เราฟังเฉยๆนะ หรือเปิดให้เราเต้นเฉยๆได้ แต่คุณรู้ไหมว่าเหตุผลของการเปิดเพลงบางคน โค้ชครูบางคนเปิดเพลงเพราะอะไรนะคะ เขามีวัตถุประสงค์นะ ไม่ใช่แบบว่าเปิดให้คุณฟังนะ เออ เปิดให้คุณฟังนั่นแหละ แต่ไม่ใช่แบบว่าเปิดเล่นๆนะ เออ มันคือการจูนคลื่นสมองอย่างหนึ่ง เออ คุณเพิ่งรู้ใช่ไหม เพิ่งรู้ใช่ไหม การเปิดเพลงในไลฟ์นะคะ นั่นเป็นการจูนคลื่นสมองลูกค้าอย่างหนึ่งนะคะ โค้ชครูหลายๆคนไม่ได้เปิดเพลงเล่นๆนะจ๊ะ เขาเปิดเพลงแล้วเขามีวัตถุประสงค์นะคะ นะคะ บางคนไม่รู้ใช่ไหม แต่ว่าสาจะมาแนะนำในเรื่องของการเปิดเพลง เออ การเปิดเพลงเนี่ยบอกเลยว่าคุณจำเป็นที่ต้องเลือก คุณถ้าคุณไลฟ์สดในเพจ Facebook ใช่ไหม ตอนนี้เราไลฟ์สดในแฟนเพจ Facebook ถูกปะ คุณก็จะต้องเลือกเพลงที่แบบว่าไม่ติดลิขสิทธิ์ของ Facebook เออ เลือกยังไงอ่ะ เลือกเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์อ่ะ เพลงตั้งเยอะแยะ คุณก็อย่าเลือกเพลงที่มันมีเนื้อร้องค่ะ ถ้าคุณจะเปิดในไลฟ์สดของคุณ เพราะว่าถ้าคุณเลือกเพลงที่มีเนื้อร้องมันก็จะติดลิขสิทธิ์แล้วไลฟ์นั้นที่คุณพูดมาตั้งนาน พูดมาเป็นชั่วโมง สองชั่วโมง มันก็จะปลิวหายไปในอากาศค่ะ นะคะ คุณเข้าใจไหมคะ คุณเข้าใจไหมคะ ใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจค่ะ ว่าห้าอย่าใช้เพลงที่ติดลิขสิทธิ์เข้ามาเปิดในไลฟ์ของคุณค่ะ นะคะใครเข้าใจพิมพ์เข้าใจค่ะสวัสดีค่ะคุณลินสวัสดีค่ะ นะคะสวัสดีค่ะคุณลินค่ะ โอเคนะคะ นอกจากนั้นนะคะก็คือการเลือกเพลงเนาะก็คือเลือกเพลงที่แบบคุณอาจจะเปิดเป็นเพลงคลาสสิกก็ได้เป็นเพลงคลาสสิกที่ไม่มีเนื้อร้องนะคะเป็นเพลงคลาสสิกที่ไม่มีเนื้อร้องเพราะว่าถ้ามีเนื้อร้องนี่ติดลิขสิทธิ์แน่นอนนะคะเดี๋ยวไลฟ์คุณจะปลิวนะจ๊ะเดี๋ยวไลฟ์คุณจะปลิวนะจ๊ะที่พูดมาตั้งนานนี่คือไลฟ์ ไลฟ์ไลฟ์จบนี่นะคะปลิวเลยค่ะนะคะ เพราะว่า พี่แอบกระซิบค่ะแอบกระซิบค่ะว่าพี่เฟสเขาใช้บอทนะคะใช้บอทในการแบบตรวจเนาะเออใช้ เอ ไอ ปะเออนะคะ แล้วก็ จะต้องไม่มีเนื้อร้องไม่ติดลิขสิทธิ์อันนี้คือจะทำให้เราปลอดภัย จะทำให้เราปลอดภัยนะคะแต่ว่าเราถ้าสมมติว่าเราไลฟ์ในช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียช่องทางอื่นนะคะพี่ๆก็จะต้องดูด้วยว่าอ่ามันติดลิขสิทธิ์ของช่องมันติดลิขสิทธิ์ของสื่อโซเชียลมีเดียช่องนั้นหรือเปล่าเนาะเพราะว่าแต่ละช่องทางมันก็จะมีเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์แตกต่างกันนะแล้วแต่ว่าใครจะซื้อลิขสิทธิ์โอเคปะแล้วแต่ใครจะซื้อลิขสิทธิ์อย่างเช่นแบบว่าเพลงใน TikTok มันก็จะมีเพลงที่เป็นลิขสิทธิ์ของ TikTok ถูกไหมคะ นะคะหรือว่าถ้าเป็นอ่าไลฟ์ในแฟนเพจก็จะมีเพลงที่มันถูกลิขสิทธิ์ของ Facebook ถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือ ต่อให้ถูกลิขสิทธิ์ในพี่ TikTok แต่ว่า มันก็ไม่ได้ ใช้ได้ใน Facebook ถูกไหมคะเออนะคะเพราะว่าแต่ละเขาเรียกว่าอะไรอะแต่แต่ละแพลตฟอร์มเนาะเขาก็ซื้อคือเขาเขาลงทุนในการซื้อเพลงลิขสิทธิ์ของใครของมันอะเออคุณเข้าใจปะคุณเข้าใจปะมันประมาณนี้อันนี้แหละเป็นเหตุผลเป็นเหตุผลที่คุณจำเป็นมากๆเลยที่จะต้องเลือกเพลงนะคะเลือกเพลงในการเปิดนะคะดูนิดนึงเนาะดูนิดนึงแล้วก็เปิดคอคอเบาๆอย่าเปิดดังมากยิ่งยิ่งบางคนเนี่ยพลาดค่ะเปิดเพลงที่มีเนื้อร้องแต่เปิดแบบเสียงดังก็ปลิวนะคะหรือว่าเสียงแบบเบา ต่อให้เบาเนาะถ้าแบบ บอทมันจับเจอมันก็ปลิวอะเออ เออนะคะก็เปิดอาจจะแบบถ้าจะเปิดแต่ว่าวัตถุประสงค์เปิดเพลงอ่ะดีไหมถามว่าดีไหมดีค่ะอย่างที่บอกค่ะมันเป็นการจูนคลื่นสมองของลูกค้าทำให้ลูกค้าซื้อสินค้ากับคุณได้ง่ายขึ้น <laughs> ทำให้ลูกค้าค่ะอยากที่จะเข้าเป็นการแบบว่าต้องดูเนื้อหาในการไลฟ์นะเดี๋ยววันหลังจะมาจะมาแชร์เรื่องนี้จะมาสอนเรื่องนี้เนาะดูต้องมันต้องทั้งนี้ทั้งนั้นนะต้องดูเนื้อหาในการไลฟ์นะถ้าสมมุติว่าวันนี้คุณออกมาอ่า ไลฟ์ นะ สมมุติว่าพูดเรื่องดราม่าเพลงประกอบมันก็อาจจะเป็นแบบดราม่าเออมันต้องแบบเข้ากันนะไม่ใช่แบบว่าเพลงที่มันแบบ active มากๆเลยแต่แบบคุณมาพูดเรื่องดราม่าอะไรมันก็ไม่เข้ากันถูกปะมันก็ไม่เข้ากันนะคะอันนี้คือทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเวลาเลือกเพลงก็คือเลือกให้เหมาะสมกับเนื้อหาที่จะพูดด้วยส่วนหนึ่งนะคะแล้วก็อย่าเลือกเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ด้วยนะคะแล้วก็เวลาเปิดเพลงก็คือ อย่ากลบเสียงพูดเราเนาะก็คือเปิดเปิดเพลงคอคอเบาๆเนาะได้นะคะได้นะคะแต่ทางที่ดีก็คือถ้าคุณเข้าเนื้อหาก็ปิดดีกว่าเนาะแล้วเปิดแบบเปิดเป็น intro ช่วงต้นก็ได้นะเออเปิดเป็น intro ช่วงต้นเฉพาะช่วงต้นก็ได้พอเราเข้าเนื้อหาเราก็หยุดก็ได้นะเอออันนี้คือจะปลอดภัยสุดละ โอเคปะ จะปลอดภัยสุดแล้วอ่าและแถมให้ค่ะแถมให้ค่ะเพลงติดลิขสิทธิ์ไปหาได้ที่ไหนคะ นะคะศาสตร์ใจดีค่ะวันนี้ศาสตร์ใจดีค่ะแถมค่ะ นะคะเพลงที่ไม่ติดเนาะเมื่อกี้พูดผิดใช่ไหมไม่ติดลิขสิทธิ์ไปหาที่ไหนคะ search เลยค่ะง่ายๆ search อากูเลยค่ะ search Google เลยค่ะ ว่าเพลงไม่ติดลิขสิทธิ์ของ Facebook นะคะแล้วคุณก็สามารถไปโหลดมาใช้ได้เลยค่ะโหลดใช้ได้เลยนะจ๊ะ โอเคปะ เออนะคะโอเคปะ นะคะ บอกเลยว่าวันนี้ให้บอกหมดเปลือกค่ะทุกคนหมดไส้หมดพุงแล้วค่ะทุกคน นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีทุกๆคนค่ะขออนุญาตนะคะพอดีว่าวันไลฟ์ตอนเย็นเนาะตอนเย็นเราไลฟ์นะคะหลายช่องทางนะคะก็อาจจะแบบว่ามองกล้องสลับสลับนิดนึงพอดีสาต้องดูคอมเมนต์นะคะใคร นะคะสามเข้ามาแล้วนะคะพี่ฝากกดแชร์ออกไปเพื่อแบ่งปันนะคะฝากกดแชร์ออกไปเพื่อแบ่งปันนะคะเข้ามาแล้วพิมพ์ทักทายกันได้และ slash เล่นมาได้นะคะยินดีที่รู้จักทุกทุกท่านค่ะโอเคค่ะข้อสามต่อจ้ะ อ่า อ๋อสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณจิ๊บ เรียกชื่อถูกไหมเอ่ย <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ นะคะโอเคค่ะขออนุญาตเนาะขอต่อรัวๆเลยแล้วกันนะจ๊ะขอต่อรัวๆเลยแล้วกันนะจ๊ะวันนี้นะคะวันนี้นะคะอ่ะข้อสามค่ะ มาที่ข้อสามค่ะข้อสุดท้ายของวันนี้ข้อสุดท้ายของวันนี้นะคะบอกเลยว่าวันนี้แบบโห วันนี้เนื้อหาอัดแน่นจัดเต็มมากๆเลยอ่ะเออข้อสามนะคะ เมื่อกี้ต้นไลฟ์ใช่ปะ เมื่อกี้ต้นไลฟ์ใช่ปะเรื่องเพลง นะคะ ข้อสาม ในระหว่างไลฟ์เออในระหว่างไลฟ์เออวันนี้เรามีทั้ง ก่อนเปิดไลฟ์ ต้นไลฟ์แล้วก็ระหว่างไลฟ์คือครบจบในที่เดียวโอเคไหมคะครบจบในที่เดียว นะคะ คือบอกเลยว่าเทคนิคอัดแน่นจัดเต็มมากเลยค่ะวันนี้นะคะในระหว่างไลฟ์นะคะในระหว่างไลฟ์เนี่ยยังไงคะคุณจำเป็นมากๆนะคะคุณจำเป็นมากๆที่จะต้องดูคอมเมนต์ค่ะเพราะว่าการไลฟ์สดนะคะเป็นการสื่อสารสองทางนะคะหรือ two way communication นั่นเองนะคะเป็นการสื่อสารสองทางนะคะก็คือสามารถมีจะมีลูกค้าของคุณเนาะกลุ่มเป้าหมายของคุณนะคะ หรือผู้มุ่งหวังของคุณนะคะสามารถที่จะพิมพ์มาได้แล้วเราสามารถที่จะพูดคุยโต้ตอบกันนะคะผ่านคอมเมนต์นะคะสวัสดีค่ะพี่ๆทุกคนสวัสดีค่ะนะคะผ่านคอมเมนต์นะคะก็คือ เราต้องดูคอมเมนต์ นะคะคอมเมนต์เป้าหมายเขาเรียกว่าคอมเมนต์ลูกค้าของคุณนะคะเป็นช่วงๆแล้วก็เป็นระยะระยะนะคะเป็น อะไรนะ หลินใช่ไหมหลินหุ้ยกับช่วงๆใช่ไหมคะ เออดูเป็นช่วงๆนะคะสมมุติว่าอ่ะสมมุติว่าคุณใช้มือถือเออคุณใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งไลฟ์นะคะคุณใช้มือถืออีกเครื่องหนึ่งไลฟ์แต่ว่าบางทีระยะที่ไลฟ์เนี่ยมันอาจจะอยู่ไกลเนาะบางคนแบบเห็นไม่ชัดคุณจะต้องมีอีกเครื่องหนึ่งสำรองนะคะเพื่อเอาไว้ดูคอมเมนต์โอเคปะคุณจำเป็นที่จะต้องมีอีกเครื่องหนึ่งสำรองเพื่อเอาไว้ดูคอมเมนต์จะได้แบบพูดคุยโต้ตอบ นะคะบางทีเนี่ยลูกค้าของคุณหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณหรือว่า เอฟ ซี ของคุณนะคะต้องการที่แบบว่าจะถามอะไรหรือว่ามีคำถามอะไรเขาก็จะได้ถามมาแล้วคุณก็จะได้ตอบไปในไลฟ์ให้เรียบร้อยเนาะนะคะเพราะฉะนั้นนะคะก็มีสำรองไว้อีกเครื่องหนึ่งเนาะเออมีสำมีมือถือสำรองไว้อีกเครื่องหนึ่งเนาะสมมุติว่าบางคนเนาะอาจจะแบบว่าไลฟ์ โอ บี เอส ใช่ปะไลฟ์ โอ บี เอส อาจจะแบบใช้คอมใช้คอมไลฟ์นะคะแต่ว่า ยิ่งโดยเฉพาะ โอ บี เอส เนี่ยมันไม่เห็นคอมเมนต์ใช่ไหมคุณจำเป็นมากๆเลยเนาะที่จะจำเป็นที่ต้องมีมือถือสำรองอีกเครื่องหนึ่งเอามาไว้ดูคอมเมนต์เออนะคะ บอกเลยว่าหรือว่าบางคนอะบางคนอาจจะตั้งกล้องใกล้ๆตัวเองซึ่งมันสามารถเห็นคอมเมนต์แบบสาแบบสาตอนเนี้ยก็คือ คือสาไม่ต้องมีมือถือสำรองก็ได้เพราะว่าคือหน้าจอที่มันตั้งอ่ะคือสามองเห็นเนาะมันใกล้แต่บางคนเนี่ยบางคนมองไม่เห็นถูกไหมคะบางคนบางคนมองไม่เห็นบางคนต้องแบบต้องใส่แว่นแบบไกลๆแนะนำให้คุณมีมือถือสำรองเอาไว้ดูคอมเมนต์นะคะวันนี้แบบ บอกเลยเนื้อหาจัดเต็มอัดแน่นนะ เดี๋ยววันนี้ทวนสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะคะ พี่ๆขาทวนสรุปให้อีกรอบหนึ่งนะคะ ข้อแรกก็คือก่อนเปิดไลฟ์อะไรคะ ก่อนเปิดไลฟ์ให้ boost พลังงานตัวเองนะคะ boost พลังงานตัวเองไงคะ เต้นค่ะ มันจะทำให้คุณมีพลังงานสูงเต้นค่ะ เปิดเพลงเต้นเลยค่ะ เปิดเพลงมันๆไม่ดราม่านะคะ อ่ะ คุณอาจจะเต้นหนึ่งรอบสองรอบก็ได้ แต่แนะนำหนึ่งรอบพอสองรอบเพลงหนึ่งก็ประมาณ สามถึงห้า นาทีมันจะเหนื่อยเกินไป เวลาคุณเข้ามาในไลฟ์เนี่ย คุณจะเหนื่อย เออ คุณจะเหนื่อยนะคะ ก็ ข้อแรกเนาะ อ่ะ ข้อสอง ข้อสอง ตอนที่เปิดไลฟ์ ตอนที่เปิดไลฟ์คุณจำเป็นที่ต้องเปิดเพลง แนะนำให้เปิดเพลง เพราะว่าการที่โค้ชครูหลายๆคนเขาเปิดเพลงในไลฟ์สดนะคะ เพราะว่าเขาไม่ได้เปิดแบบให้คุณฟังอย่างเดียวเฉยๆ หรือเขาเปิดเพื่อความลื่นลมบันเทิงเริงลมบันเทิงใจนะ แต่เขามีวัตถุประสงค์ก็คือเพื่อจูนจูจูนนะคะ จูนคลื่นสมองของคุณ นะคะ ให้คุณเนี่ยอยากที่จะเข้ามาดูนะคะ อยากที่จะเข้ามาซื้อสินค้านะคะ อันนี้นะเป็นเทคนิคอย่างหนึ่งนะที่แบบว่า คีแพงมากๆ ไม่มีใครบอกคุณหรอก อืม นะคะ มันเป็นการจูนคลื่นสมองและอย่างหนึ่งในการเปิดเพลงเนี่ย ก็คือต้องดูว่าคุณไลฟ์ช่องทางสื่อโซเชียลมีเดียช่องทางไหน อย่าเปิดเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ของแต่ละช่องทาง นะ บางที บางที คือมันถูกลิขสิทธิ์ที่ TikTok ถูกไหมคะ เพราะว่า TikTok เขาอะซื้อซื้อเพลงลิขสิทธิ์นั้นมา แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถูกลิขสิทธิ์ของแฟนเพจถูกปะ แล้วเพลงใน Facebook ที่ใช้กับ Facebook ก็ไม่สามารถใช้ใน TikTok ได้ อันนี้ใส่ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆเลยนะคะ และข้อสามนะคะ นั่นก็คืออ่ะข้อสองนะคะ นั่นก็คือเป็นเหตุผลที่ทำไมวันนี้เราถึงต้องเลือกเพลง พยายามเลือกเพลงที่เป็นคลาสสิกและไม่มีเนื้อ จะดีที่สุดนะคะอ่ะข้อสามค่ะ ข้อสามค่ะ ในระหว่างไลฟ์นะคะ ก็พยายามที่จะแบบว่าเหลือบตาเนาะ ใช้คำว่าเหลือบตาจะดูจริงจังอย่างนี้ก็ได้ <laughs> ไม่ไม่โอเคไปถ้าเหลือบตานิดนึงนะคะ ให้ ให้ ให้มันดูดีนิดนึงอ่ะเออทุกคนค่ะ ให้มันดูดีนิดนึงเนาะอย่าอย่าจ้องแบบจริงจังอย่างนี้ไม่เอานะคะ ทุกคนค่ะ ก็อ่านคอมเมนต์บางบางช่วงเป็นระยะนะคะ เพื่อที่จะแบบสื่อสารกับลูกค้าหรือกลุ่มเป้าหมายของคุณเนาะบางทีแบบว่าเขาแบบว่ามีอ่าอะไรที่จะต้องการที่จะถามอะไรเราในไลฟ์นะคะ ในไลฟ์โอเคนะคะสำหรับ สำหรับสามข้อสำหรับสามข้อสวัสดีค่ะพี่พี่พี่อ่านว่าอะไรเอ่ยซา ซาตาซ่าใช่ไหมคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ อ่านถูกเนาะสสวัสดีค่ะ คุณซาตาซ่านะคะ โอเคค่ะนะคะ วันนี้บอกเลยว่าคีแพงวันนี้ขออนุญาตมาก่อนเวลานะคะ มาก่อนเวลานะคะ ก็คือมาก่อนเวลาปกติเนี่ยเราจะไลฟ์กันนะคะ เดี๋ยวทวนนิดนึง เออ ทวนนิดนึงก็คือแบบว่าปกติเราเราไลฟ์กัน สิบเก้านาฬิกาสิบเก้านาทีใช่ไหมคะ แต่ว่าอาจจะเป็นนะคะ ก็คือเดี๋ยวถ้านะคะ วันนี้นะคะ วันนี้แจ้งไม่ทันจริงๆ อาจจะอาจจะไลฟ์ก่อนเวลาหนึ่งชั่วโมงก็ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ก็คือพี่ๆสามารถที่จะมาดูไลฟ์นะคะ หรือจะมีเรียนย้อนได้ที่หน้าเพจสาสาสอนรวยด้วยออนไลน์ได้เลยนะคะ ก็เข้ามาเรียนย้อนนะคะ ก็สามารถพิมพ์ทักทายแล้วก็คอมเมนต์ไว้ก็ได้ค่ะ มีบางอย่างหรือมีคำถามอะไรก็ถามมาได้เลยนะคะ เพราะว่าคอมเมนต์มันก็จะเด้งมาหาสาอยู่แล้วเนาะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ถ้ามีคำถามก็ทิ้งไว้ เดี๋ยวสาเข้าไปตอบได้จ้านะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วสาฝากกดแชร์ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ป้อมหรือเปล่าคะ สวัสดีค่ะ พี่ป้อมหรือเปล่าคะ จบพอดีเลยค่ะ จบพอดีเลยค่ะ โอเคค่ะ ค่ะ โอเคค่ะ ทางเพจนะคะ ก็วันนี้นะคะ ก็สาขออนุญาตจบไลฟ์เพียงเท่านี้นะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะ แล้วยังไงมาเจอกันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ